สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้ตัวผมเองก็มีข่าวสารมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับทีมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะยกพลออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยและในวันนี้ครับตัวผมเองก็จะไร้สกอร์นำเชียร์ทุกท่านไปด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้จะมีข่าวสารเกี่ยวกับอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกันเลยนะฮะก็เริ่มกันที่ข่าวแรกครับเป็นการหลุดรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมจิ้งจอกสยามที่จะลงเล่นในค่ำคืนวันนี้ครับโดยมีการคาดการณ์กันว่านะครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเนี่ยจะมีการแก้ปัญหาอยู่ทั้งหมด สาม จุดในค่ำคืนวันนี้ โดยจะเป็นตำแหน่งที่เบรนแดน โรเจอร์จะต้องคิดว่าจะใช้นักเตะคนใดในการลงเล่นในช่วงค่ำคืนที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตำแหน่งแรกครับที่จะต้องพิจารณาเป็นอย่างมากนั่นก็คือในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเพราะในปัจจุบันครับเลสเตอร์ซิตี้ได้นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทั้งจอห์นนี่อีแวนเวลลี่โฟฟาน่ากลับมาจากอาการบาดเจ็บรวมไปถึงนักเตะที่ใช้งานอยู่อย่างเป็นประจำนั่นก็คือดานิเอลอามาตี้ชาร์ลส์ซูนชูและก็เยนนิกเวสกานั้นทำให้ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับจะต้องมีการพิจารณาเลือกนักเตะในการลงไปทำหน้าที่ในค่ำคืนวันนี้ โดยในค่ำคืนวันนี้ครับเชื่อเหลือเกินว่าครับโรเจอร์จะเลือกใช้นักเตะที่มีประสบการณ์และก็มีเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้เลยนั่นก็คือเวลลี่โฟฟาน่าซึ่งไม่ได้มีรายชื่อในแมตช์ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนทางด้านส่วนทางด้านจอห์นนี่อีแวนครับที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วได้ลงเล่นในแมตช์เจอเบรนท์ฟอร์ดและก็ในฟุตบอล ระดับทีมชาติก็ได้ลงเป็นตัวจริงไปเกือบหนึ่งชั่วโมงนั่นก็ทำให้โรเจอร์อาจจะพิจารณาเลือกใช้ทางด้านของเวลลี่โฟฟาน่าคู่กับจอห์นนี่อีแวนนะครับคืนวันนี้ครับก็ต้องดูกันว่าเบรนแดน โรเจอร์จะเลือกใครมาประจำการในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพราะยังมีทั้งดานิเอลอามาตี้และก็ชอลคาซูยินชูที่ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะครับส่วนในตำแหน่งต่อไปครับนั่นก็คือในตำแหน่ง ตัวรุกริมเส้นฝั่งขวา ซึ่งในปัจจุบันครับเลสเตอร์มีนักเตะที่สามารถเล่นได้หลายรายทั้งอเดโบราลูแมนเจมส์แมดิสันอายุเซเปเรสและก็มาร์คออไบตันนะครับโดยในเกมล่าสุดครับโรเจอร์เลือกใช้ทางด้านของแมดิสันไปเล่นในตัวริมเส้นฝั่งขวาซึ่งถือว่าทำผลงานได้ดีครับและทำได้หนึ่งประตูด้วยในเกมนั้นแต่ในวันนี้ครับทีมของเบรนแดน โรเจอร์จะได้มาร์คออไบตันหายจากอาการบาดเจ็บซึ่งดูจากการเล่นในระบบของเลสเตอร์ในค่ำคืนวันนี้ซึ่งจะต้องเน้นในเรื่องของเกมรับมากกว่ามาร์คอัลเบตันอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของการทำเกมรับให้กับเบรนแดน โรเจอร์มากกว่าเจมส์แมดิสันและน่าจะได้ทำหน้าที่แทนแมดิสันนะครับถึงแม้ว่าแมดิสันจะยิงได้แมตช์ที่แล้วแต่เจมส์แมดิสันครับก็สามารถถอยลงมาได้เป็นผู้เล่นหมายเลขแปดได้หรือผู้เล่นหมายเลขสิบในระบบใหม่หากเลสเตอร์ซิตี้ต้องการเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้สำหรับเจมส์แมดิสัน ไปที่ตำแหน่งต่อไปครับนั่นก็คือตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าในระบบค่ำคืนวันนี้ครับน่าจะเป็นการใช้ในระบบศูนย์หน้าตัวเดียวนั่นก็คือจะต้องเลือกกันระหว่างทางด้านของแพสซาดากาและก็เคเรชิเอียนาโชส่วนเจมี่วาร์ดี้ครับได้รับบาดเจ็บจะต้องรอการประเมินอีกสักหนึ่งหรือสองสัปดาห์ นั่นทำให้ครับคือวันนี้ครับโรเจอร์น่าจะพิจารณาเลือกแพสซาดากามากกว่าเพราะตัวเขาเองชื่นชอบ ความเร็วและก็ความเฉียบขาดของแพสดากาแม้ว่าเอียนาโชจะทำผลงานได้ดีในแมตช์ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดแต่ด้วยการลงไปเล่นในศึกทีมชาติรอบคัดเลือกอาจจะทำให้เอียนาโชกลับมาเป็นสำรองในแมตช์นี้ก็เชื่อกันครับว่าเบรนโรเจอร์จะใส่ทางด้านแพสดากาลงเป็น สิบเอ็ด เล่นตัวจริงนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้แต่ใน line up อีกหนึ่งระบบที่โรเจอร์อาจจะเลือกใช้ในคืนนี้นั่นก็คือระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ซึ่งในแมตช์แรกที่เราเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ สี่สอง นั้นเบรนโรเจอร์ใช้ระบบนี้เล่นครับหากเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับสามเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นทางด้านของจอห์นนี่อีแวนเวลลี่โฟฟาน่าแล้วก็ชอกราซูนชูทำหน้าที่นะครับส่วนฟูลแบ็กฝั่งขวาเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเจมส์จัสตินน่าจะได้ลงเหมือนเดิมแบ็กซ้ายก็จะเป็นทีมมูติคัสซานนะครับ อ่ะหากเป็นระบบนั้นจริงก็อาจจะทำให้โรเจอร์มีขุมกำลังที่แกร่งขึ้นแต่สื่อครับเขาเชื่อนะครับว่าโรเจอร์น่าจะไม่เลือกใช้ระบบนั้นเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยระบบ สี่ สาม สาม หรือ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เนี่ยมันเป็นระบบที่ตอบโจทย์สำหรับแผนการเล่นของเบรนแดน โรเจอร์และเขาน่าจะใช้เป็นระบบในการเล่นในฤดูกาลต่อไปด้วยงั้นระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง น่าจะลงตัวที่สุดในค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครับในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เนี่ยแผนการเล่นของเบรนแดน โรเจอร์จะเป็นเช่นไรหากจัดออกมาแล้วครับไปดูกันว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะมีใครกันบ้างครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของเลสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ผู้รักษาประตูครับก็คงจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะได้รับหน้าที่เป็นมือหนึ่งต่อไปส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กน่าสนใจครับสื่อเนี่ยเขายกให้โฟฟาน่าเล่นคู่กับจอห์นนี่แวนก็ถือว่าเป็นคู่ที่แกร่งที่สุดนะของเราส่วนแบ็คขวาเนี่ยยังคงเป็นเจมส์จัสตินนะฮะแบ็คซ้ายก็เป็นทีโมธีคาสซานซึ่งในแมตช์ที่แล้วสองคนนี้ก็ได้ลงเป็นตัวจริงคู่กันส่วนริคาโดเปร่าเดี๋ยวพักไปก่อนนะครับเช่นเดียวกันกับลุคโทมัสที่ได้รับบาดเจ็บในเกมทีมชาตินะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับต้องเป็นนัมปริตเมนดี้ครับเพราะว่าหากเบลเจอร์ใช้ระบบนี้ตัวรับอิสระต้องเป็นนัมปริตเมนดี้เพราะว่าวินเฟรดเอดิดี้ได้รับบาดเจ็บระยะยาวนะครับคู่มิดฟิลด์ตัวกลางครับเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างยูริตีรมันกับทางด้านของเคนนันดิวเบอรี่ฮอลซึ่งในแมตช์ที่แล้วสองคนก็ได้ทำหน้าที่ไปนะครับตัวรุกเส้นฝั่งขวาครับโรเจอร์น่าจะเลือกมาร์คออร์ไบตันครับซึ่งเล่นเกมรับได้ดีกว่าเจมส์แมดิสันน่าจะได้ลงทำหน้าที่ไปส่วนตัวรุกเส้นฝั่งซ้ายเป็นฮาวิบานเช่นเดิมโดยมีอาเดโมรารูแมนเป็นตัวสอดแทรกครับหน้าเป้าก็ใส่แพสซันดากาลงไปนี่ก็เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ที่จะลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ข่าวสารต่อไปนะครับเกี่ยวกับทีมคู่แข่งของเรากันบ้างครับซึ่งน่าจะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ อ่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้มีปัญหาในเรื่องของการมารายงานตัวก่อนที่จะทำการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้ ซึ่งตามกฎแล้วเนี่ยนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเข้ารายงานตัวที่โรงแรมซัลฟอร์ดซึ่งเป็นที่เก็บตัวของเขาเนี่ยก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ข่าวล่าสุดครับจากสื่อจากรอยเตอร์เนี่ยเขาได้รายงานมาว่าครับคริสเตียโนโรนัลโดครับเข้ารายงานตัว เมื่อเช้าวันนี้นี่เองนั่นก็ทำให้มีการคาดกันว่าครับโรนัลโดอาจจะไม่ได้ลงเล่นหรือเปล่าในค่ำคืนวันนี้นะครับเพราะว่าโรนัลโดเองมาช้ากว่าเพื่อนแล้วไม่ได้เห็นปรากฏตัวที่โรงแรมนั่นก็ทำให้สื่ออย่างเลสเตอร์เนี่ยประโคมข่าวกันแต่จังแต่ล่าสุดครับสื่ออย่าง แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับก็ได้ออกมารายงานว่าเหตุผลที่คริสเตียโนโรนัลโดไม่ได้รายงานตัวมาที่โรงแรมเนี่ยเกิดจากภรรยาเขาท้องแล้วใกล้จะคลอดก็เลยให้สิทธิ์กับโรนัลโดอาจจะไปดูแลภรรยาก่อนแล้วค่อยกลับมาในวันแข่งขันก็คือค่ำคืนวันนี้นั่นก็เป็นข่าวที่ออกมาว่าโรนัลโดไม่ได้ลงเล่นหรือเปล่าในค่ำคืนวันนี้อันนี้น่าจะไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นเหตุผลที่เกี่ยวกับภรรยาเขามากกว่าส่วนนักเตะตัวหลักรายอื่นครับตบเท้าเข้ามารายงานตัวที่โรงแรมเรียบร้อยทุกคนยกเว้นเอดิสันคาวานี่ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมทีมชาติรวมไปถึงทางด้านของเมสันกรีนวูดที่ยังไม่มีการลงมาฝึกซ้อมแม้ว่าจะพ้นจากข้อกล่าวหาแล้วก็ตามนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเปิดบ้านต้อนรับเราในค่ำคืนวันนี้ครับเดี๋ยวมาดูความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและการคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันบ้างครับโดยในเกมนี้ครับรัฐรังนิกจะไม่มีแน่ๆเลยก็คือเอดิสันคาวานี่ที่ได้รับบาดเจ็บส่วนทางด้านของปอป็อกบาและก็ราฟาเอลวารานซึ่งมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในเกมทีมชาติฝรั่งเศสก็น่าจะกลับมาลงเป็นตัวจริงได้ในค่ำคืนวันนี้ส่วนทางด้านบรูโน่เฟร์นันด์และคริสเตียโนโรนัลโดครับดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสซึ่งทั้งสองคนพาทีมชาติของพวกเขาเนี่ยผ่านเข้าไปในรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกร่วมกับดิโอโก้ดาโร่สามคนน่าจะลงเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับส่วนในรายของตัวรุกเนี่ยมาคัสแรชฟอร์ดน่าจะได้ทำหน้าที่ร่วมกับเจดอนซานโชซึ่งจะลงเล่น ขนาบข้างกันในฝั่งขวาและฝั่งซ้ายแนวรับครับคาดกันว่าครับแฮร์รี่แม็กไกวร์แม้ว่าจะได้รับเสียงโห่จากแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่วันนี้น่าจะได้ลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงร่วมกันกับทางด้านของราฟาเอลวารานโดยผู้รักษาประตูก็น่าจะใช้ทางด้านของดาบิดเดกานะครับนี่ก็เป็นความพร้อมล่าสุดของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ราล์ฟ รังนิกน่าจะจัดลงในค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดกันบ้างครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้น่าจะมาในระบบเก่งของเขานั่นก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้ดาบิด เดเกอานะครับทำหน้าที่ไปแม้ว่าจะหลุดจากทีมชาติสเปนแล้วก็ตามครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กครับเป็นการจับคู่กันระหว่างแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ราฟาเอลวารานก็ถือว่าเป็นคู่ที่ลงตัวที่สุดของยูไนเต็ดแต่แม็กไกวร์ช่วงหลังก็มีข้อผิดพลาดให้เห็นในบ่อยครั้งนะครับส่วนแบ็กขวาวันนี้ดีโกดาโร่น่าจะได้รับบทบาทไปเบียดฟันบิสกาไปเป็นตัวสำรองส่วนแบ็กซ้ายครับลุคชอเพิ่งหายจากอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษทำประตูได้ด้วยในแมตช์ที่เอาชนะไอวอรี่โคสต์น่าจะกลับมาประจำการใน ตัวฟูลแบ็กฝั่งซ้ายเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็พักทางด้านอริเทเลสซึ่งกลับมาจากทีมชาติบราซิลไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองครับส่วนคู่มิดฟิลด์ครับทางด้านสกอตแมคโทมิเน่ครับน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงก่อนทางด้านเฟร็ดเพราะเฟร็ดเองเพิ่งกลับมาจากทีมชาติบราซิลนะครับน่าจะยังไม่พร้อมเล่นคู่กันกับทางด้านของปอป็อกบาโดยมีบรูโน่เฟร์นันด์ครับมิดฟิลด์ตัวรุกที่ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมกับทีมชาติโปรตุเกสครับโดยยิงไปสองประตูพาทีมไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ครับเป็นตัวทำเกมรุกอิสระโดยมีมาคัสแรดฟอร์ดครับทำหน้าที่ด้านขวาและใช้เจดอนซานโชครับอยู่ตัวรุกที่เส้นฝั่งซ้ายและมีคริสเตียโนโรนัลโดครับซึ่งเป็นดาวซัลโวของทีมเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านี่ก็เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่สื่อต่างประเทศเขาได้คาดมานะครับที่จะลงเล่นกับเราในค่ำคืนวันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าครับทั้งราล์ฟ รังนิกและเบรนแดน โรเจอร์ใครจะจัดขุมกำลังได้แยบยลกว่ากันนะครับก็ต้องติดตามกันเดี๋ยวไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะฮะ ข่าวต่อไปเนี่ยก็เป็นข่าวเกี่ยวกับกระแสที่ทีมชาติอังกฤษครับได้จับฉลากฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายออกมาเรียบร้อยแล้วซึ่งถือได้ว่าเป็นการจับฉลากที่เฮงจริงๆนะครับหลังจากที่จับฉลากมาครับแกรี่ ลินิเกอร์ครับก็ได้ออกมากล่าวนะว่าเป็นความโชคดีของทีมชาติอังกฤษและก็เป็นเหตุที่สมควรที่ทีมชาติของเขาเนี่ยได้อยู่ในกลุ่มที่ไม่หนักมากนักโดยอังกฤษของทางด้านลีนิเกอร์ครับอยู่ในกลุ่ม บี ครับร่วมกันกับทางด้านของทีมชาติอิหร่านจากโซนเอเชียและก็สหรัฐอเมริกาจากทวีปอเมริทวีป โซนคอนคาเคฟนะครับและอีกหนึ่งทีมที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม บี นั่นก็คือผู้ชนะในรอบเพย์ออฟนั่นก็คือทางด้านของทีมชาติสกอตแลนด์และก็ยูเครนจะเข้าไปพบกับเวลส์หากทีมใดผ่านเข้ามาได้ก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม บี ซึ่งมีอังกฤษอิหร่านและก็สหรัฐอเมริการออยู่แล้วด้วยซึ่งจากการจับฉลากตรงนี้ครับทำให้ลีนิเกอร์ครับมองเห็นอนาคตของทีมชาติอังกฤษและมั่นใจว่าทีมชาติของเขาเนี่ยจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบลึกๆของศึกฟุตบอลโลกคราวนี้ได้ซึ่งในครั้งที่แล้วครับที่ประเทศรัสเซียอังกฤษตกรอบรองชนะเลิศแต่ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ อังกฤษเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแต่อกหักไปแต่ในรายการนี้ครับถือว่าอังกฤษมีโอกาสที่จะทะยานไปสู่รอบชิงชนะเลิศและเป็นแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งอังกฤษเองครับเคยคว้าแชมป์โลกครั้งเดียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ในยุค ประวัติศาสตร์ของเขานะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมเจอร์ที่อังกฤษต้องการมาอย่างยาวนาน ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับซึ่งได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากแฟนสิงโตคำรามและก็ทีมชาติอังกฤษและแมตช์นี้ที่จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นสโมสรเก่าของเขานั่นเอง ในแมตช์นี้ครับแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกระแสการ ต่อต้านหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ผ่านมาเนี่ยโดยแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้หลายคนครับได้กล่าวว่าหากแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับไม่มีความสุขก็กลับมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ได้ครับและอีกหลายคนครับก็ให้กำลังใจแม็กไกวร์ครับว่ามันเป็นช่วงที่วิกฤตและเขาน่าที่จะผ่านช่วงนี้ไปได้เพราะแม็กไกวร์เองก็เป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติมากพอที่จะ ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและมีอีกหลายคนครับก็มองว่าหากแม็กไกวร์กลับมาก็ขอค่าตัวที่ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านปอนด์แล้วกันเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยอยากได้ค่าตัวที่เทียบเท่าราคาเดิมคงเป็นไปไม่ได้สำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นี่ก็เป็นการออกมาทวิตของแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ครับที่ยังรักแม็กไกวร์อยู่แม้ว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะไปค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถือว่าเป็นขุมกำลังแกนหลักของเราในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับซึ่งในช่วงนั้นเบรนแดน ร็อดเจอร์กำลังจะเข้ามาทำทีมอ่ะนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดสำหรับการอัปเดตคู่แข่งของเราและก็ทีมของเราในค่ำคืนวันนี้ที่จะพบกันในช่วงเวลา ห้าทุ่มครึ่งอย่าลืมนะฮะเรามี live score กันตัวผมเองก็จะเข้ารายการประมาณ ห้าทุ่มเศษๆนะครับก็มาดูกันว่า สิบเอ็ด เรื่องตัวจริงของเราเนี่ยจะมีใครกันบ้างและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีใครกันบ้างครับอืมอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ